โอ้ยเป็นไงครับ เหลือๆนะครับนี่ครับดูครับดูซะก่อนขาเหลือๆพนักพิงเหลือๆเนี่ยเขาสามารถเคลมว่าเรานั่งไขว่ห้างได้สบายเลย จริงไหม นั่งไขว่ห้างได้สบายๆเพราะปกติ สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนาเพชรคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็มีรถสวยๆมารีวิวให้ดูกันนะครับเป็นคันนี้แล้วนะครับ Suzuki Ciaz นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่อง 1,200 ครับรถปีใหม่ๆนะครับราคาก็ไม่แรงนะครับ แถมได้รถเป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เด็ดจริงๆครับอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวรถกันนะครับเรามาฟังข้อมูลของรถคันนี้ก่อนนะครับคันนี้นะครับเป็น Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2016 นะครับคันนี้นะครับเลขมาอยู่ที่ 100,725 กิโลเมตรนะครับส่วนราคานะครับอยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าน่าใช้จริงๆใช่ไหมครับ เอาครับเดี๋ยวผมพาชมดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าของเขานะครับด้านหน้าสุดเลยนะครับโคมไฟของเขานะครับจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าก็จะไม่มีมาให้นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อ RE 30นะครับรัดตัวยาง195 ซีรีส์55 R15 นะครับยางตัวนี้เป็นปี 2020 เลยนะครับ ในรุ่นนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับอยู่ด้านข้างของตัวรถนะครับเมื่อเปิดประตูนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่มีการติดตั้งกันรอยมาให้นะครับ ประตูทั้ง4บานนะครับก็มีการติดตั้งกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกหลังมีตัวไล่ฝ้าด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายของเขานะครับไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายโคมหลอดไส้ธรรมดานะครับอันนี้ก็ดีอย่างครับการดูแลซ่อมบำรุงรักษาค่าใช้จ่ายถูกนะครับ ส่วนนี้ด้านล่างนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ parking นะครับมาให้ถึง2จุดนะครับ คันนี้นะครับไม่มีชุดแต่งสเกิร์ตนะครับไม่มีสปอยเลอร์นะครับก็จะมีเพียงล้อแม็กนะครับที่ทางร้านของเราแถมไปให้นะครับ ล้อชุดนี้ถ้าเป็นล้อคู่ตัวของเขาจะเป็นกระทะฝาครอบนะครับ อันนี้ทางร้านเราใส่แม็กกับยางใหม่แถมไปให้เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาเปิดฝากระโปรงดูห้องเครื่องยนต์กันก่อนนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ K12B นะครับเป็นเครื่อง4สูบนะครับ นี่ครับเครื่อง4สูบ 1,200 ซีซีนะครับให้แรงม้าอยู่ที่91แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่118 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับ สามารถทำอัตราได้ถึง 22.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ อันนี้คือเป็นอัตราการสิ้นเปลืองที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับอยู่ประมาณ 90 ถึง 100 นะครับที่เราขับขี่กันอยู่ทุกวันประจำนะครับ ในรุ่นล่างถึงรุ่นท็อปนะครับก็จะมีระบบเบรก ABS มาให้นะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานครับผมถือว่าดีมากเลยนะครับ มีทุกรุ่นย่อยนะครับ สวยๆเดิมๆครับ จุดมาร์กอะไรก็ยังอยู่สวยๆจริงๆฮะ มาดูด้านในกันดีกว่านะครับด้านในครับวัสดุของเขาก็จะเป็นวัสดุแข็งนะครับเป็นพลาสติกแข็ง ก็เป็นการตัดลวดลายด้วยโทนสีเงินบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับประตูทั้ง4บานก็ไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ ด้านในก็สะอาดสะอ้านสภาพใหม่ๆนะครับ วัสดุอุปกรณ์ภายในก็ถือว่า ทำมาดีมากเลยนะครับ ตัวนี้เบาะนะครับเบาะนั่งของเขาก็จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าสีดำ เป็นเบาะผ้ามีลายเส้นป้องกันการลื่นด้วยครับ เวลานั่งนี่ก็คือจะค่อนข้างกระชับลำตัวนะครับ พนักพิงของเขาก็ โอบกอดลำตัวของเราค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับทำให้เวลานั่งนี่ก็คือรู้สึกสบายนะครับ ไม่ลื่นไปลื่นมานะครับ นี่ครับ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เก๊ะเก็บของเก๊ะกลางนะครับ ก็พอเก็บสิ่งของได้บ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะขนาดจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ แค่ฝ่ามือเองนะครับ ก็ตรงนี้เอาไว้พักเท้าแขนได้นะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ตัวนี้เป็น CVT นะครับ แล้วก็มีโหมดฟังก์ชันต่างๆ ไว้ให้เลือกใช้งานกันนะครับ ถุงเกียร์ก็จะเป็นหนังนะครับ อุที่ตรงนี้มีอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นช่องเก็บของนะครับ ด้านในสุดเลยก็จะมีครับ เป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นะครับ จะอยู่ด้านใน ตรงนี้สามารถปิดได้นะครับ ปิดล็อกได้ แอร์ก็จะเป็นสวิตช์มือหมุน 3 ปุ่มนะครับ ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายครับ ทนด้วย เครื่องเล่นของเขานี่เป็นเครื่องเล่นคู่ตัวนะครับ ตัวนี้เล่นแผ่น CD MP3 USB AM FM แล้วก็ตรงนี้ครับ สามารถเสียบ USB AUX ได้นะครับ ลำโพงในรุ่นนี้ก็จะมีอยู่ 4 จุดนะครับ ให้มา 4 จุด ที่ประตูทั้ง 4 บานนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ 3 ก้านนะครับ บนพวงมาลัยก็จะไม่มีอะไรครับ ไม่มีมัลติฟังก์ชันอะไรมาให้นะครับ ก็จะมีเพียงแค่ถุงลมคู่หน้านะครับ ตัวนี้มีถุงลมคู่หน้ามาให้แค่ 2 จุดนะครับ คู่หน้ามีแค่ 2 จุด ส่วนจอแสดงผลนะครับ ด้านซ้าย เล็กๆนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวมาตรวัดความร้อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น รอบเครื่อง ตรงกลางก็ที่เป็นดิจิตอล ก็จะแสดงระยะทาง แจ้งเตือนสถานะต่างๆ trip A trip B อุณหภูมิ ด้านตรงนี้ก็จะเป็นตัววัดความเร็ว ส่วนตรงนี้ก็ ปริมาณเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะมีก้านยื่นๆออกมาตรงหน้าจอนะครับ สามารถปรับได้ ปรับแสงได้ ปรับดูตั้งดูกดดูฟังก์ชันต่างๆ บนหน้าจอได้อยู่นะครับ ส่วนด้านบนเพดานนะครับ ก็ไม่มีช่องเก็บแว่นตานะครับ มีเพียงไฟส่องสว่างภายในรถที่บังแดดก็ไม่มีที่ส่งหน้านะครับกระจกส่งหน้าจะไม่มีทั้งซ้ายขวาเลยนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวเบาะโดยสารตอนหลังกันนะครับ เดี๋ยวลองนั่งดูนะครับ เป็นไงบ้าง โอ้ยเป็นไงครับ เหลือๆนะครับนี่ครับ ดูครับดูซะก่อนขาเหลือๆพนักพิงเหลือๆเนี่ยเขาสามารถเคลมว่าเรานั่งไขว่ห้างได้สบายเลย จริงไหม นั่งไขว่ห้างได้สบายๆเพราะปกติมันจะค่อนข้างแคบนะครับ เพราะถ้าเวลาเรา ผู้โดยสารเต็มทุกที่นั่งเนี้ย แน่นอนอยู่แล้ว พนักพิงด้านหน้ามันจะชนขาเราทำให้เรากระดุกกระดิกไม่ได้ แต่คือตรงเนี้ยเขาออกแบบมาดี สำหรับผู้สูงวัย หรือวัยเราเนี่ยผมวัยเราเพราะผมก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยชอบอะไรแบบสบายๆนุ่มนวลนุ่มนวลครับ อายุเริ่มเยอะแล้ว ผมชอบนะ หมอนหนุนคอเขาออกแบบมา ค่อนข้างพอดีเลยครับ หนุนสบายนั่งสบาย มีพนักงานขับรถให้ ตัวเราก็มานั่งสบายๆชิลๆอยู่ด้านหลัง โอ้โคตรฟินเลย จริงๆ ผมบอกเลย เนี่ย ถ้าเรามีพ่อแม่เรานะ เราอยากให้ท่านนั่งสบายนะ ผมบอกรุ่นนี้เลยตอบโจทย์ ผู้หลักผู้ใหญ่นั่งไปกับเราเนี่ยเดินทางไปเที่ยวกับเรา ไปเป็นครอบครัว ก็ถือว่าโอเคนะครับ พาเขาไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาบ้าง ก็นี่ครับ ด้านบนศีรษะ ยังเหลือนะครับยังเหลือยังเหลือยังเหลือ ผมบอกเลยว่ายังเหลืออยู่ เหลือเยอะ ตรงนี้จะนั่งได้ประมาณ3คนนะครับ ถ้าตัวไม่ใหญ่มากนะ3คน ตรงกลางก็โอเค ตรงกลางก็จะ มันจะเอ็นเอ็นนิดนึง ตรงกลางก็จะเอ็นเอ็นนิดนึงนะ มันก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ แต่ตัวเล็กๆนั่งกลาง ตัวใหญ่นั่งซ้ายขวา เป๊ะเลย ไปเป็นครอบครัว นั่งสบายๆ ด้านหลังใส่สัมภาระ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ กดปึ๊กเดียวเด้งขึ้นได้เลย โอ้กว้างมากเลยอะ ภายในนะกว้างมากนะ คนสามารถเข้าไปอยู่ได้เลย1คนนะฮะ เข้าไปทำอะไรตั้ง1คนเนี่ย ผมยังงงๆ ผมเข้าไปดูก่อนก็ได้อะ นี่ครับภายในนะครับ กว้าง สุดเอื้อมนะครับ เนี่ย สุดเอื้อมของผมอะ จักรยานถอดล้อ ถอดล้อ2ล้อ ยัด เฟรมใส่ ล้อใส่ จบ จริงๆ เพราะเคยลองแล้วผมปั่นจักรยาน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถ Suzuki Ciaz คันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับทุกๆคนแน่นอนนะครับ และยิ่งแบบประหยัดน้ำมันขนาดนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ติดต่อมาหาผมตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ รถสวยๆรอท่านอยู่นะครับ ในคลิปต่อไปจะมีคันไหนมาแนะนำยังไงก็รอติดตามกันนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ